สวัสดีครับผม มัมมะมัมมะ <laughs> วันนี้จะคุยเรื่องพิเศษเรื่องหนึ่งเนื่องจากนะครับสืบเนื่องจากน้องนักบินน้องทหารอากาศนะครับ ท่านมาขอร้องว่าให้ผมเนี่ยนะครับ ช่วยนั่งไปดูบุญสัมผัสบุญให้หน่อยว่าเป็นยังไง สัมผัสบุญบวชเพราะว่ากองทัพอากาศของเธอเนี่ย มีการอุปสมบทหมู่นะ เอ่อ เธอก็อยากจะทราบว่าบุญบวชพระบวชเณรเนี่ยเป็นยังไงบ้างพี่ผมก็เออ ผมก็ทำไปตั้งเยอะแล้วนะ ไม่เคยเห็นรูปลักษณ์ของพลังงานในโลกละเอียด คือเราอาจจะไม่มีความใส่ใจเรื่องนี้นะ เราก็สักแต่ว่าทำบุญเหมือนกันเราก็เออก็ เออก็น่าลองดูแต่ผมก็บอก น้องเขาไว้ก่อนนะผมไม่แน่ใจนะ อ่าแต่แต่จะลองดูผมก็ โอนไปนะครับห้าสิบบาทพอดีอีกบุญหนึ่ง ในไลน์ประชาสัมพันธ์ของวัดหลวงพ่อสดที่ผมเป็นสมาชิกในไลน์นะครับ ท่านก็บอกบุญ บวช นะครับอุปสมบทหมู่ ถวายเป็นพระราชกุศลให้ในหลวงรัชกาลที่สิบ เออซึ่งมีหลายวัดทำผมก็เออ ก็ทำพร้อมๆกันเลยดีกว่า โอ้โหพอโอนนะคราวนี้เราตั้งใจนะครับรวมใจนะครับผมให้นิ่ง ผลปรากฏว่านะ เห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็นนะคุณเห็นเป็นเหมือนดวงบุญนะกลมสว่างใหญ่เลยเหมือนพระอาทิตย์ ที่ใหญ่กว่าโลกอะปรากฏแล้วแผดรังสีนะครับ รังสีที่เผาออกมาเหมือน เหมือนผ้ากาสาวพัสอะคุณเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเลย เป็นสีทองคำนะครับกับผ้าจีวรแก้วเนี่ย เปล่งประกายนะครับผม เหมือน ดวงพระอาทิตย์นะครับผม แต่ให้ความร่มเย็นนึกออกไหม เออพระอาทิตย์ขนาดใหญ่ใหญ่กว่าโลกเนี่ย ปรากฏขึ้นแล้วแผดรังสีเป็น ลักษณะของจีวรนะครับแผ่จากทุกทิศเลย เป็นแสนเป็นล้านนะครับผมพุ่งปลิวมาหาเราเนี่ยเข้าศูนย์กลางกายของเราเนี่ย โอ้โห ต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อนเลยเหมือนกันนะครับ จนถึงนาทีเนี้ยบุญบวชก็ยังไม่เสร็จสิ้น โอ้โหเรามานั่งตรึก ดูนะ ค้นพบว่ามันมีเขาเรียกอะไรนะเหมือนกระบวนการของบุญที่ต่อเนื่องจากบุญบวชอ่ะ คือไม่ไม่เคยเห็นเหมือนกันว่ามันยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ทำนะเพราะช่วงนี้มันโอนได้นะ มีไม่กี่บาทก็ทำได้นะครับผม เอออยากให้ร่วมบุญบวชหรือ สนับสนุนพระเณรที่ท่านบวชในพรรษานี้นะ เออ อยากให้ทำกัน ลองถามที่วัดหลวงพ่อสดธรรมกายารามและมีอีกหลายวัดที่เขาแม้จัดงานไปแล้วผมเชื่อว่ามันน่าจะทำบุญได้เพราะว่า มันใช้ปัจจัยเยอะมากนะครับและจะต้องมีค่าน้ำค่าไฟ ต้องมีข้าวปลาอาหารน้ำปานะนะครับผม คือมันมีสารพัดค่าใช้จ่ายที่ตามมานะครับแล้วเราทำบุญย้อนหลังได้นะ เออหรือไป ไปร่วม สนับสนุนพระเณรในพรรษาเนี่ยที่ท่านบวชถวายเป็นพระราชกุศล คุณอย่าไปเชื่อว่าถวายเงินทองให้พระสงฆ์แล้วจะไม่ได้บุญหนึ่งประเด็นนี้มันไม่จริงผมทดสอบกลับ สองที่อ้างว่านะพระเณรจะตกนรกก็ไม่จริงคุณ <laughs> เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวค่อยทำคอนเทนต์อธิบายเพราะว่า ปกติเนี่ยผมเมื่อก่อนนะจะเป็นคนเคร่งครัดในพระธรรมวินัยแต่ หลังจากที่ได้คุยครูบาอาจารย์ซึ่งท่าน ทราบในเรื่องพระธรรมวินัยข้อนี้จริงๆอะคุณแล้วผมเอามาทดสอบกลับเพราะทุกอย่างผมจะกลับมาทดสอบกลับเลยศาสนาเราเป็นศาสนาแห่งปัญญาอย่าเพิ่งเชื่อใครแม้เชื่อผมนะครับ ลองเริ่มต้นโอนนะครับ ไปร่วมอุปสมบทหมู่พระเณรก่อนแล้วผมจะให้วิธีให้คุณเนี่ยได้บุญมากขึ้น มากขึ้นยิ่งกว่าสิ่งที่ปรากฏในสมาธิเราต้องมีอธิษฐานบารมีกับปัญญาให้คุณนะครับ ลองสัมผัสบุญง่ายๆอย่างนี้คือ อธิษฐานนะครับ อธิษฐานก่อนว่าบุญเอ่อบุญเนี้ยนะครับหรือปัจจัยเนี้ยที่ลูกร่วมทำ ร่วมสนับสนุนพระเณรให้เป็นคนดีให้เป็นกำลังของพระศาสนาแม้ท่านจะ บวชได้ไม่นานนะ ขอให้ลูกเนี่ยได้บุญ นะครับผม อันเป็นปฏิกิริยาต่อเนื่องจากท่านที่จะทำความดีนับตั้งแต่วันนี้ไป ทุกความดีที่เกิดจากนะครับได้เข้าศึกษาธรรมพระธรรมวินัยคำสอนของพระศาสดาอันเป็นธรรมทานอันยิ่งใหญ่นะครับผม ขอให้ ลูกเนี่ยได้บุญ อันนั้นกับท่านนะครับในส่วนที่ดีเนี่ย ทุกครั้งที่ท่านทำดีคิดดี จนกว่าตัวท่าน จะไปถึงพระนฤพานคุณอย่าลืมนะว่าการปฏิบัติธรรมเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาหลายหมื่นหลายแสนหลายล้านชาติกว่าจะกลั่นตัวเองสำเร็จ เพราะฉะนั้นน่ะเราทำบุญแม้นิดหน่อย นะครับผมในการบวชพระบวชเณรเท่ากับเรามี ร่วมกันปลูกสร้างเชื้อแห่งความดีเหมือนปลูกต้นโพในจิตวิญญาณนะ เงินของเราเนี่ยเงินของเราปัจจัยของเราที่ร่วมนะทำบุญบวชก็ดีหรือสนับสนุนเอาน้ำปานะเอาข้าวไปถวายเพล นะครับช่วยเหลือการบวชกิจกรรมการบวชเนี่ย ให้ตลอดรอดฝั่งจนถึงเวลาที่ท่านสึกเนี่ย เท่ากับร่วมสร้างนะครับผมเมล็ดโพ แห่งการตรัสรู้ธรรมฝังไว้ในดวงจิตของแต่ละท่านเพราะถึงที่สุดแล้วอ่ะ ทุกดวงจิตจะต้องไปบรรลุพระนฤพานในภายภาคเบื้องหน้าเราก็ต้องฉลาดคุณนะรวบบุญตั้งแต่วันนี้ จนถึงนะครับท่านจะไปพระนิพพาน จนถึงท่านจะไปตรัสรู้ธรรมในการเวียนว่ายตายเกิดเพราะการทำดีก็ตามการทำความชั่วก็ตามมันจะมีปฏิกิริยาลูกโซ่โดยเฉพาะธรรมทาน อ่าเราก็ต้องฉลาดรวมอธิษฐานรวมบุญบารมีสามสิบทัศกับท่านทั้งหมดเลยและโดยเฉพาะนะครับเท่ากับเราได้ ส่งกุลบุตรนะครับ ลูกหลาน ชาวพุทธของเรา ไป รวมกับนะครับ คือแปลงร่างกลายเป็นพระรัตนตรัยอ่ะ <laughs> คิดอย่างนี้คิดง่ายๆนะครับไปรวมกับ ธรรมแท้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้ท่านอาจจะไม่เก่งเท่าไหร่นะครับหรือบวชตามประเพณี แต่สิ่งที่ ท่านได้รับฟังคำที่ ท่านได้รับการสั่งสอนจากพระอุปัชฌาย์หรือพระพี่เลี้ยงเนี่ย คุณเชื่อเถอะบางประโยคจะไปเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของท่านไม่วันนี้ก็ในอนาคตเราก็ต้องฉลาดในการอธิษฐาน รวม ความดีอันยิ่งใหญ่ในภายภาคเบื้องหน้าคือส่งให้ท่านตลอดรอดฝั่งถึงพระนฤพานด้วยไม่ว่าท่านจะสำเร็จเป็นพระพุทธเจ้าในภายภาคเบื้องหน้าหรือพระอรหันต์พระปัจเจกพุทธเจ้าเราก็จะได้ มีส่วนร่วมในมหากุศลอันยาวไกล ทำบุญบวชแล้วให้ฉลาดอธิษฐานบารมีนะครับให้ปัจจัยของเราเป็นเหมือนพระโพธิญาณนาวา ส่งทุกปวงสัตว์นะครับสู่พระนฤพาน ให้ปัจจัยของเราเป็นเหมือนอรหันตทานปัจเจกพุทธทานหรือพระสัมมาสัมพุทธทาน นะฮะสืบส่ง ต่อเนื่อง ส่งผลทั้งเราทั้งท่านเนี่ย ไปสู่ความดีอันยิ่งใหญ่ ซึ่งมันไม่รู้ว่ากี่ภพกี่ชาติไงเราก็ต้องฉลาด ทบทับนะฮะทบทวนบุญกุศลคิดให้ไกลกว่า เออการ ให้แค่ปัจจัยสี่อะคุณ อ่าเราก็ต้องคิดนะครับผม เพื่อสร้างพลังเนี่ยบวกในตัวเราให้มากที่สุดมันก็ต้องเป็นมรรคผลนิพพานมันก็ต้องเป็นประโยชน์ต่อสังคม ต่อชาวโลกและต่อพระศาสนาคือทั้งตัวท่านเองแก่ตนเองคือตัวของท่านที่ปฏิบัติธรรมแล้วได้ผลแต่ละระดับนะครับลำดับลำดาขึ้นไป จนถึงนะครับพระดีองค์หนึ่งพระนักพัฒนาองค์หนึ่งก็มีผลต่อสังคมต่อชาวโลก ต่อวัฏฏะสงสาร อ่าเราก็ต้องฉลาดคิดให้ยาวไกลว่าทานของเราเนี่ยขอให้มีผลนะครับที่ร่วมบุญบวชเนี่ย ต่อตัวท่าน ให้ส่งเนี่ย ส่งต่อเมล็ดพันธุ์แห่งความดีเนี่ยที่ท่านจะทำต่อเนื่องเนี่ย ตราบ ท่านไปสู่พระนิพพานก็ขอให้ความดีนั้นย้อนกลับมาหาตัวเราและหมู่ญาติสายญาติอธิษฐานให้ดีนะให้ญาติเราทั้งหมดทุกภพทุกชาตินะ เออ ทั้งเจ้ากรรมนายเวรผู้ที่เราเบียดเบียน ผู้มีพระคุณนะครับผม ทั้งทางโลกทางธรรมของเรานะให้มาร่วมนะ เออก่อนโอนไปนะเหมือนร่วมประเคนถวายต่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนเพราะบุญบวชเราก็ต้อง ปฏิญาณนะครับผม ต่อหน้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลาเขาบวชกันจริงไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อธิษฐานนึกน้อมก็ได้ไม่มีพระพุทธรูปพระเครื่องก็นึกน้อม ให้ ปัจจัยของเราเนี่ยเหมือนถวายต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อถวายกุลบุตร นะ เข้ามา เป็นหนึ่งเดียวกับพระรัตนตรัยเอออธิษฐานให้ดีนะครับผมเราจะได้บุญยิ่งใหญ่ไปอีกยิ่งกว่าสิ่งที่ผมเห็นในสมาธิลองทดสอบทดลองดูนะ ลองทดสอบทดลองดูก่อนสัมผัสดูก่อนอย่าเชื่อผมคนเดียวผมมาสู่ศาสนานี้ไม่ใช่ด้วยความเชื่อผมพิสูจน์กลับหมดเลย เพราะคนสอนธรรมะผิดก็เยอะตอนนี้นะครับผม ทั้งคนที่ห่มเหลืองและนักวิชาการเนี่ยเยอะมาก เออ อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะชี้แจงเป็นประเด็นลองง่ายๆก่อนคือโอนเงินเนี่ยไปทำบุญ ที่เขาอุปสมบทหมู่ให้ในหลวงรัชกาลที่สิบลองถามแต่ละวัดเถอะ เพราะผมเชื่อว่ายังทำได้หรือกองทัพอากาศผมเชื่อว่าหลายกองทัพอ่ะถ้าใครมีข้อมูลตรงนี้ช่วยเอามาลงหน่อยกองทัพบกมีไหมของตำรวจมีไหมกองทัพเรือมีไหมที่เขาอุปสมบทไปนะครับ หรือเราตามช่วยเหลือเอาข้าวเอาน้ำนะครับ เออเอาไปถวายท่าน ช่วยแบ่งเบาภาระพระสงฆ์นะครับในแต่ละวัดเพราะว่าค่าปัจจัยสูงมากค่าไฟอ่ะขึ้นจะตายอยู่แล้วถูกไหมค่าไฟค่าน้ำอ่ะ พระเณรนะครับหรือเจ้าอาวาสท่านต้องต้องใช้ปัจจัยเป็นภาระของท่านเราช่วยแบ่งเบาคุณเชื่อเถอะ มันไม่จริงหรอก เรื่องที่ว่าถวายเงินแล้วพระสงฆ์เป็นบาป ผมพิสูจน์กลับคุณผมพิสูจน์กลับและผมพิสูจน์กลับเป็นปีด้วย นะครับเราตั้งใจให้พระศาสนารุ่งเรืองนะ คุณจะต้องใช้ปัญญา นะฮะเข้าประกอบและถ้าฝึกฝนตนเองสำเร็จให้ฝึกจนได้ญาณทัศนะ เราจะเห็นกองบุญอันยิ่งใหญ่ปรากฏนะ ในภพละเอียดแต่จริงๆมันไม่ต้องภพละเอียดเท่าไหร่หรอกเราสัมผัสได้ทุกคนทำได้นะลองดูลองดูนะครับผม เออ นะ ก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับ รวมถึงน้องที่ทำ หน้าปกมาให้นะครับขอให้คุณน้องผู้หญิงได้บุญมากๆนะคะ เพราะตัวผมนะครับตัวกับผมก็เพิ่งสัมผัสนะฮะว่าบุญบวชยิ่งใหญ่ขนาดนี้ โอ้ไม่เคยเห็นเหมือนกัน ขอบคุณน้องทหารอากาศนะครับน้องนักบินท่านนี้นะขอให้น้องได้บุญตลอดไปนะที่มาแนะนำบอกเอ้ยพี่ลองลองนั่งดูนิดลองนั่งสัมผัสดูหน่อยไหมนะ นะครับขอให้บุญส่งให้เธอตลอดเวลาเหมือนกันอ่ะอย่าลืมนะครับ มีข่าวบุญบวชหมู่อุปสมบทหมู่ที่ไหนนะลองเอามาลงดูนะครับเพราะว่าก่อนเข้าพรรษาเนี่ยหลายวัดคงบวชกันเยอะนะ และอย่าลืมไปถวายนะครับอาหารน้ำกับค่าน้ำค่าไฟให้พระเณรในแต่ละวัดด้วย นะครับผม เออช่วยสนับสนุนช่วยเจ้าอาวาสหรือหมู่คณะนั้นๆท่านหน่อยนึง ไม่หน่อยละเพราะท่าน ท่านต้องรับภาระเยอะนะครับศาสนาจะยิ่งใหญ่เราทุกคนจะต้องช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับผมอ่ะ ฝากไว้เท่านี้ใครมีข่าวบน เกี่ยวกับงานบวชอุปสมบทหมู่นะ บวชพระบวชเณรนะครับลงไว้ข้างล่างได้เลยนะ เออ นะครับและลองไปสัมผัสและเขียนมาเล่าให้ผมฟังบ้างนะครับขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีครับ